สมเด็จพระสังฆราชทรงมีพระบัญชาแต่งตั้งเจ้าคณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาฝ่ายธรรมยุต ที่พระอุโบสถวัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหาร ตำบลบ้านเลน อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พระเดชพระคุณพระราชวัชราภรณ์เจ้าคณะภาคหนึ่ง สอง สาม ธรรมยุต พระเทพมงคลโสพลเจ้าคณะ สิบเจ็ด สิบแปด ธรรมยุต พระมงคลรัตนมุนีเจ้าอาวาสวัดราชบำรุงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พระธรรมรัตนมงคลเจ้าคณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นประธานคณะสงฆ์สมณศักดิ์เจริญชัยมงคลคาถาในพิธี โดยมีนายวีรชัยนาคมาศผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นผู้อ่านพระบัญญัติสมเด็จพระสังฆราชแต่งตั้งให้พระปริยัติสาธุขออภัยค่ะพระปริยัติสาธุสุธีอเนกมนุษยโยผู้รักษาการแทนเจ้าคณะอำเภอบางปะอินลาดบัวหลวงธรรมยุต และรักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดนิเวศธรรมประวัติดำรงตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาธรรมยุต และอ่านคำสั่งแต่งตั้งให้พระมหาวิทวัฒน์ภารวุโต วัดนิเวศธรรมประวัติเป็นเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาธรรมยุตโดยมีนายอำเภอบางปะอินผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาคณะศิษยานุศิษย์และพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมพิธีและถวายสักการะ